เพลงจากวง PERSES ในที่สุดก็มีเพลงใหม่ออกมาแล้วเพลงนี้พูดเลยว่าแค่ชื่อเพลงก็เซ็กซี่แล้ว
ห้ามขยับจับนะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่พี่จังเราว่าใช่ นั่นไง
เอ้ยอะ
ผมแดงเลย
Just gotta go มีคนโทรมาแจ้งเหตุ
เฮ้ยพิมมาปะ
ผมได้ข่าวด่วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติ
เหรอ
เพราะว่าหน้าคล้ายโอ้ยพี่เน
โอ้พี่เนมาจริงว่ะ
ใครเจอเธอก็ถึงกับติดกับดักตัวเธอนั้นมีความผิดคืนนี้ผมไม่ให้กลับ
ไอ้ปาล์ม
ใครอ่ะ
ห้ามเธอขยับให้ผมจับสตีดีถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับตรงนี้ฟรี
อะไรอ่ะ
ขยับมาให้จับสตีดี
โอ้ย
ใครอ่ะ
นั่นดิ
ใจนั่นห้ามเธอขยับให้ผม
โอ้โห
ถ้าไม่อยากโดนปรับยอมให้จับตรงนี้ please ห้ามเธอขยับไม่จับสักที
โอ้โห